สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างพเนจรนะครับผม วันนี้ก็ลูกค้าเอาสว่านมาให้ดูนะครับ ที่อำเภอเชียงคานครับผม ส่งมาให้ดู ก็บอกว่าช่างมันเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวติดติดดับดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับอ่า ก็คือ คือพูดง่ายคือ หนึ่งก็คือสายไฟครับ
Okay.
อาจจะขาดและเหลือนิดเดียวอะไรประมาณนี้ครับเนี่ย สองก็คือสวิตช์ สามก็คือ ถ่าน หรือสายถ่าน สี่ก็คือตัวนี้ครับคือ คอยไฟครับอาจจะขาดข้างใน สัมผัสด้วยไม่สัมผัสด้วยครับข้างในมันนะ คือเราจะรู้ได้อย่างไรอ่าหนึ่งก็คือต้องมี ตัววัดครับ <coughs> มิเตอร์ครับ อันนี้ แบบเข็มนะครับจริงๆใช้แบบดิจิตอลก็ได้ครับแต่ว่า <laughs> มันยังใหม่ครับผมเลยยังไม่เอามาใช้ครับ เลยใช้แบบเข็มไปก่อนเสียดายยังใหม่อยู่เอาไปออกงานสำคัญอ่า ก็คือหมุนมาที่ค่า นี่ครับคูณสิบ โอห์มนี่ครับผม ในโอห์ม อ่า <coughs> ก็วัด <coughs> ง่ายๆครับคือมีมิเตอร์ ก็คือ เดี๋ยวนะครับผมถ่ายคนเดียว เอาสายที่แตะกันครับ เข็มมันจะวิ่งนี่นะ อ่าก็คือ ไฟมันจะเข้าถึงกันครับหรือว่าท่านจะหมุนไปที่ค่าของไดโอด อันนี้จะเป็นระบบเสียงอันนี้ อ่าเนี่ย ก็คือวัดสายไฟครับก็คือวัดจาก เส้นนี้ <coughs> เส้นนี้ครับ ก็จะว่าขาดไหมก็ แตะละ แตะไปแล้วครับก็คือมือเดียวนะครับผมมือเดียว อ่า ลองละก็คือไม่ขาดครับสายไฟก็คือไฟขากันได้หรือจะใช้ค่านี่คูณสิบก็ได้ครับเก็บมันจะขึ้น อ่านะอ่าจะดูง่ายหน่อยคือสายนี้ไม่ขาดแล้วก็มาดูอีกสายหนึ่ง สายนี้จะอยู่ด้านหลังนี่ครับ นะครับ เนี่ย แตะ เดี๋ยวแตะดู ก็วัดดู อ่าเห็นนะครับ นะ ก็คือสายไฟนี้ก็ไม่ขาดครับผม ก็คือระบบสายไม่ผ่าน <coughs> แล้วสวิตช์สวิตช์แล้วก็จี้ตรงนี้ดูเลยครับน็อตสองตัวนี่ครับ จี้ตัวนี้ กับจี้ตัวนี้ นี่ครับจี้สองตัวนี่ครับน็อต คือตัวนี้กับตัวนี้ แล้วกดสวิตช์ดูครับ คือไฟมันจะมาครับผม เข็มจะเดินถ้ามันไม่ขาดนะครับนะแล้วก็มาดูตรง ต่อไปก็คือทุ่นครับ <coughs> นี่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทุ่นนะครับ เนี่ย ทุ่นดำปีเลยครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็คือเนี่ยทุ่น ถอดกระดาษทรายออกมาขัดนะครับ ตรงนี้ ทุ่นตรงนี้ มันดำอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบว่าถ่านมันสัมผัสไม่ได้เท่าไหร่ <coughs> แล้วก็คอยครับ สายคอยอาจจะขาดข้างในหรือว่าจะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่ครับข้างในนะ เอาละครับผมเดี๋ยวจะถอดทุ่นให้ดูครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่ทุ่น นี่ครับรื้อดูแล้วครับ <laughs> ปรากฏว่าถ่านครับ ถ่านมันใกล้จะหมดครับผม ก็เลยทำให้มันลงลงช่องนี้ไม่ค่อยได้ครับ ไฟก็เลยมาเนี่ยไม่มาเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็หมดสภาพด้วยครับ ถ่าน แล้วก็ทุ่น ดำปื้อเลยครับผม ขั้วไม่ค่อยสัมผัส เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับขัด เอาละครับผมก็ ขัดเรียบร้อยครับ นี่ก็ถ่านใหม่ครับ ที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ก็ใส่ถ่านแล้วก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบปลั๊กดู น่าเห็นไหมครับ ส่วนแสงไฟนี่ปกตินะครับผมแสงไฟคือ ลักษณะหัวคอมกับถ่านครับ มัน spark กันนะครับผมแต่ถ้าเป็นแสงไฟ แสงไฟใหญ่ๆแล้วก็แตกดังตับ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 นั่นคือไม่ปกติครับคืออาการ ทุ่นเสียแล้วครับ มีการกินถ่านครับตรงนั้นนะ เอาละครับผมก็ คลิปนี้ก็จบไปแล้วครับผม ก็คือสรุปตัวนี้ก็คือเกิดจากสาเหตุคือถ่านมันใกล้จะหมดครับแค่นั้นเองครับผม ครับ